เคยเห็นกันใช่ไหมครับ ข้อความพันธกิจสวยๆ ของบริษัทต่างๆ ที่แปะอยู่ตามผนัง แต่เคยสงสัยกันหรือเปล่า ว่าคำพูดเท่ๆ เหล่านั้นเนี่ย มันถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ ในสายการผลิตได้ยังไง วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ นี่แหละครับ คือประโยคที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ลองดูสิครับ ประโยคเดียวสั้นๆ แต่ซ่อนคำมั่นสัญญาที่ยิ่งใหญ่เอาไว้เพียบเลย ตั้งแต่เรื่องคุณภาพของชิ้นส่วนทุกชิ้น ไปจนถึงการรับมือกับปัญหาสภาพภูมิอากาศของโลกเลยทีเดียว เอาละครับ สิ่งที่เราจะทำกันก็คือ ค่อยๆ ย่อยคำประกาศที่ดูเหมือนจะซับซ้อนนี้ ให้กลายเป็นแนวคิดที่จับต้องได้จริง ทีละส่วนๆ ไปด้วยกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เริ่มจากส่วนที่จับต้องได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเอง คำว่าคุณภาพสูงเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ลอยๆ นะครับ แต่มันคือมาตรฐานทางกายภาพที่ชัดเจนมากๆ ที่เราสามารถมองเห็นและวัดผลได้จริง ๆ แล้วหน้าตาของคุณภาพสูงมันเป็นยังไงล่ะ นี่เลยครับ มันคือการกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจนมากๆ เปลี่ยนจากแนวคิดที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็น checklist ที่พนักงานในโรงงานทุกคนเข้าใจตรงกันได้ ต่อมา ส่งมอบตรงเวลา อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ในโลกอุตสาหกรรมเขาจะมีหลักการที่เรียกว่า just in time หรือ JIT ซึ่งมันหมายความว่าชิ้นส่วนที่ผลิตเนี่ยจะถูกส่งไปเป็นส่วนหนึ่งในสายการผลิตของลูกค้าแบบพอดีเป๊ะๆเลย แล้วหัวใจของมันก็คือประโยคนี้เลยครับ นี่ไม่ใช่แค่การส่งของให้เร็ว แต่มันคือคำมั่นสัญญาที่บอกว่าธุรกิจของลูกค้าจะต้องไม่สะดุดเพราะเรา ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานของความน่าเชื่อถือ และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนเลย ทีนี้แล้วเรื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยล่ะ เขาไม่ได้เอาเทคโนโลยีมาใช้แค่ให้ดูเจ๋งๆ นะครับ แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ คือ การใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อทำให้การทำงานมันฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น เห็นไหมคะว่ามันเชื่อมโยงกลับไปที่เป้าหมายเรื่องคุณภาพสูงโดยตรงเลย คือเอา AI มาใช้เพื่อลดของเสีย เอาหุ่นยนต์มาช่วยเพิ่มความแม่นยำ ซึ่งพอของเสียน้อยลง มันก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งก็เป็นอีกหัวใจของการทำงานอย่างยั่งยืนนั่นเอง ทีนี้คำมั่นสัญญาของบริษัทเนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่ที่ประตูโรงงานนะครับ ตอนนี้มันขยายขอบเขตออกไปสู่ปัจจัยที่ใหญ่กว่านั้น ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมและความเสี่ยงต่างๆ ด้วย สไลด์นี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันโชว์ให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า นโยบายมันมีวิวัฒนาการ จากที่เคยโฟกัสแค่เรื่องคุณภาพสินค้ากับการส่งของให้เร็ว ตอนนี้ต้องมองไปถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม และการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย จะเห็นว่าการลงมือทำเนี่ยมันครอบคลุมทั้งการป้องกันเชิงรุก อย่างเช่นการลดใช้พลังงาน ลดขยะ แล้วก็มีการจัดการความเสี่ยงเชิงรับ อย่างเช่นการมีแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือที่เรียกสั้นๆว่า BCP เพื่อให้แน่ใจว่าจะส่งมอบงานได้เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม โอเค พูดมาทั้งหมดนี่ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาทำตามที่พูดจริง ๆ เพราะคำสัญญาที่ไม่มีอะไรมาพิสูจน์ มันก็เป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆจริงไหมครับ นี่แหละครับ คือจุดที่นำเราไปสู่ความสำคัญของการวัดผล และนี่คือวิธีที่บริษัทใช้พิสูจน์ครับว่าคำมั่นสัญญาของพวกเขาเป็นเรื่องจริงและวัดผลได้จริง ๆ และเครื่องมือที่ว่านั่นก็คือสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี KPIs หรือดัชนีชี้วัดผลการดำเนินงานนั่นเอง ตารางนี้มันก็เหมือนใบเกรดนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ผู้ตรวจสอบจะใช้เปลี่ยนถ้อยคำสวยๆ ในนโยบาย ให้กลายเป็นคะแนนผ่านหรือไม่ผ่านที่ชัดเจนไปเลย จะเห็นว่ามีทั้งเรื่องคุณภาพ การส่งมอบ และที่สำคัญคือ มีเรื่องสิ่งแวดล้อมและความเสี่ยงเป็นเป้าหมายใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วย ขอเจาะจงที่เป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมตัวใหม่นี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับ การตั้งเป้าลดการใช้พลังงานลงให้ได้ 5%จากปีก่อนหน้าเนี่ย ถือเป็นเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมและท้าทายมากๆเลย มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น คุณภาพ การส่งมอบ เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้มันไม่ได้แยกส่วนกันนะครับ แต่มันกำลังวิ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือความยั่งยืน แล้วคำว่าความยั่งยืนในที่นี้หมายความว่ายังไง นิยามของเขาเนี่ย ผมว่าเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว แต่มันคือสภาวะที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถอยู่รอดและเติบโตไปด้วยกันได้ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ความยั่งยืนมันต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนนี้ คือบริษัทต้องอยู่รอด พนักงานต้องมีความมั่นคง และลูกค้าต้องเชื่อมั่น ถ้าขาดเสาต้นใดต้นหนึ่งไป ระบบทั้งหมดก็จะพังทลายลง เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูเล่นๆนะครับ ลองมองไปรอบๆตัวเราว่า องค์กรต่างๆ ที่เราเกี่ยวข้องด้วยในชีวิตประจำวันเนี่ย เขาให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเราไว้บ้าง และเขามีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ว่ากำลังทำตามสัญญานั้นจริง ๆ บ้างหรือเปล่า นี่เป็นกรอบความคิดที่น่าสนใจในการมองโลกรอบตัวเราเลยทีเดียวครับ